เนี่ย ในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์เริ่มต้นที่รู้อยู่แล้วว่าขั้นตอนสุดท้ายอาจจะไม่สุดท้ายขั้นตอนหนึ่งเนี่ยมันต้องมาทำวิจัยลักษณะแบบนี้เนี่ย อาจารย์เจษฎาซึ่งคุ้นเคยเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะอาจารย์รู้ไหมว่ามันต้องมาถึงวันนี้ว่าอุ๊ยมันสะดุดหรือว่าการเมืองต้องลากเข้ามาเกี่ยวฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต้องถกกันเรื่องนี้อาจารย์คิดว่าวันนี้ต้องมาถึงอยู่แล้วป่ะคะ
ไม่มีทางคิดถึงนั่นเลยครับอย่างนี้ฮะคือจริงๆแล้วผมมองในผมบอกออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในทีมวิจัยของนาซาทีมนี้แต่เราเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ประเทศไทยผมว่าจริงๆคนทั้งโลกที่กำลังรอจับตาดูการทดลองหรือว่าการทำวิจัยที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ในหลายๆที่ทั่วโลกนะครับแล้วเราก็เห็นว่าการวิจัยนี้กำลังจะมาที่ประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นผมถ้าบอกว่าผมแปลกใจเนี่ยมันคงกลับข้างเลยคือเราอาจจะนึกว่าเรากำลังจะได้เห็นสมมติในการถ่ายทอดการทำรายการทีวีทำสารคดีว่าทีมวิจัยขนาดนี้จะมาที่ประเทศไทยเราจะได้เห็นเครื่องบินที่แหมถ้าพวกผมก็ชอบเรื่องทหารนะไอ้เครื่องบินแต่ละลำอย่างเช่นว่า ER2 เนี่ยของจริงๆเนี่ยจากของนาซาเนี่ยจะไปบินที่ไทยหน้าตาเขาจะเป็นยังไง
ค่ะ
เราอาจจะได้มีโอกาสอย่างทีมของพวกผมเองไปสำรวจไปคุยกับพวกทีมวิจัยที่ว่าคือหลายๆอย่างที่มันตื่นเต้นเนี่ย แล้วอยู่มันกลับตาลปัตรเป็นคนละเรื่องเลย
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณจอมขวัญคงทราบว่าเราเพิ่งจัดเสวนาที่คณะวิทยาศาสตร์ไป
ค่ะ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งมันคือ deadline มันคือคอจะสุดท้ายแล้วก่อนจะเข้าครม.วันอังคาร
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพวกผมอดทนไม่ไหวแล้ว ในของคณะวิทยาศาสตร์เองในของนักวิจัยเองว่าเราจำเป็นต้องเล่าเรื่องนี้ให้ประชาชนฟัง
อืม
เพราะมีความรู้สึกว่าเรื่องอย่างนี้คือตอนนี้ไม่ได้โทษใครนะฮะ
เข้าใจค่ะ
แต่ว่ามันเป็นความผิดพลาดของทั้งประเทศแล้ว
อืม
คนข้างนอกก็มองว่ามันจากนอกประเทศเข้ามาเนี่ยมันเห็นภาพเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศตลกไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
เรากำลังเปลี่ยนจากเรื่องวิทยาศาสตร์งานวิจัยระดับโลกซึ่งเป็นการทดลองจะเรียกว่าใหญ่สุดครั้งหนึ่งของนาซาเคยทำกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเกมเล่นกันไปเล่นกันมาซึ่งเดี๋ยวคงได้คุยมากขึ้น
อาจารย์ถามขอแทรกนิดเดียวนะคะว่า มันมีคนที่มองแน่ๆไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองมองดิฉันเชื่อว่าก็มีคนที่พอมีคนพูดประเด็นนี้ขึ้นมาเอ้ยถึงมันจะช้าไปหน่อยแต่ว่าเราก็ควรจะทำอย่างที่ครรลองมันควรจะเป็นไหมในเมื่อมีข้อสงสัยอาจารย์พูดง่ายๆนะคะ เรียนถามแบบถามแทน อาจารย์อาจจะไม่เท่าทัน เป้าหมายของโครงการนี้ในทางอ้อมหรือเปล่าคะอาจารย์อาจจะลืมคิดในมุมความมั่นคงอาจารย์อาจจะลืมคิดในแง่ของอาณาบริเวณ อธิปไตยของไทยหรือเปล่าคะดิฉันลองถามแทนดู
ผมว่าเรามองได้สองด้านนะครับสองทิศทางที่น่าจะมองเรื่องนี้
ค่ะ
หนึ่งคือคนที่กังวลขนาดนั้นเนี่ยเป็นคนที่หวังดีต่อประเทศชาติ ทุกคนเขาก็กังวลได้ผมก็มีสิทธิ์กังวลได้ผมอาจจะกังวลแปลกไปกว่านั้นเช่นพรุ่งนี้จะมีแผ่นดินไหวไหมสึนามิจะเข้าไหม
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราต้องตามข้อที่สองคือเราต้องมาคุยกันเชิงวิชาการจริงๆ
ค่ะ
แต่ละเรื่องของความกังวลนั้นน่ะจริงๆแล้วมันรับได้แค่ไหน
อืม
มันมีจุดที่เป็นความเสี่ยงเกิดขึ้นและเป็นความเสี่ยงที่เรารับได้อยู่แล้ว
อืม
หรือเป็นความเสี่ยงที่เราควบคุมดูแลได้หรือเป็นความเสี่ยงที่เรารับมือไม่ไหวเลยเราต้องมาคุยที่วิชาการแต่ที่เราได้เห็นในสถานการณ์ที่ผ่านมานี่คือเราคุยกันไปเรื่อยเปื่อย
ค่ะ อืม
และผมบอกด้วยความรู้สึกส่วนตัวผมเองวันนี้อาจจะมาพูดในเชิงแปลกๆหน่อยนะครับคือผมรู้สึกว่าทั้งเศร้าทั้งละอายแก่ใจ
ยังไงคะ
ทั้งเคืองแค้นใจมันมีหลายอย่างปนกันในอารมณ์วันนี้มาก
ค่ะ
มันเหมือนเราดูหนังฮอลลีวูดมากเกินไปนะขนาดนี้
อืม
เราดูแล้วเรากลัวทุกอย่างภาษาอังกฤษเขาเรียก conspiracy theory ถ้าคุณคำนี้คือทฤษฎีสมรู้ร่วมคิด
ค่ะ
เราไอ้นั่นก็กลัวไอ้นี่ก็กลัวไอ้นี่ก็
อืม
คือวันที่พวกผมถือว่าเป็น point ที่ไม่ไหวแล้วต้องออกมาพูดกันเนี่ยคือวันที่มีคนลากไปว่านาซากำลังทำอาวุธบางอย่างยิงขึ้นไปชั้นบรรยากาศแล้วลงมาแล้วทำลายโลกได้นั่นเกิดแผ่นดินไหวได้วงการฮาร์ป
อ่า ค่ะ
พวกผมในมุมของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยคือเรารู้มันเป็นโจ๊กที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์แล้ว
อืม
คือตอนแรกเนี่ยเราเมาส์กันเรื่องเกี่ยวกับว่าเครื่องบิน ER2 มาเนี่ยคนไปมองว่าเป็นเครื่องสอดแนมเนี่ยเราก็ขำกันมากอยู่แล้ว